เดี๋ยวนี้รับดอกไม้มาได้เวลาแล้ว ให้ให้ผมได้ท่านนะสักนิดก็อย่างนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมมายืนต่อหน้าพี่น้องชาวจังหวัดสงขลา เพื่อมายืนยันกับ พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาว่า ผมเป็นคนหนึ่งครับ ที่จะสนับสนุน คุณสุพิศ พิทักษ์ธรรม ผู้สมัครนายกอบจจังหวัดสงขลา ทำหน้าที่ในการที่จะดูแลดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน ด้วยความเชื่อมั่น ในศักยภาพ ในความมุ่งมั่นตั้งใจ ของคุณสุพิศ
วันนี้เป็นเวทีการปราศรัยใหญ่ครั้งที่หกเป็นครั้ง น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายในการ เลือกตั้งครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกพี่น้องว่า ผม อยากจะมาเปลี่ยนสงขลาให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืนและผมจะทำเพื่อคนสงขลากับชีวิตที่มีอยู่ ไม่อีกกี่ปีเราก็ ต้องตายจากกันทุกคนเล่าไล่เรื่องเล่าที่ผมอยากทำผมอยากเห็นเนี่ยไม่รู้ผมอยากเห็นแล้วผมได้เห็นไหม ผมก็เลยต้องเสียสละตำแหน่งอธิบดีเนี่ย คืนนั้น คืนวันที่หนึ่งตุลาคม ปีหกแปดเนี่ย ผมนอนไม่หลับครับพี่น้องเพราะต่อเช้าเนี่ยวันที่สองตุลาเนี่ย ผมต้องเซ็นหนังสือลาออกพี่น้อง พี่น้องลองรับตาแล้วมโนภาพแล้วว่า เด็กบ้านนอกคนหนึ่งกว่าจะได้เป็นอธิบดีมันผ่านอะไรมามากมายนะครับแต่วันนี้ต้องมาจับปากกาเซ็นใบลาออกเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต้องคิดนักนะครับแต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะครับตื่นเช้าขึ้นมาวันที่สองตุลาคม ผมตัดสินใจ บอกท่าน สมพรว่า ท่านครับผมขออนุญาตผมตัดสินใจแน่ๆแล้ว ผมตัดสินใจเซ็นหนังสือลาออกไปยืนกับปลัดกระทรวง ปลัดตกใจเพราะว่าในประเทศไทยยังไม่มีใครที่มีแต่สุพิศ พิทักษ์ธรรมครับพี่ครับ นี่คือความตั้งใจ ที่จะมาเปลี่ยนสงขลาให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืนและผมจะทำเพื่อพี่น้องคนสงขลาในบั้นปลายชีวิตครับพี่น้องครับ